สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมHop inn จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ระหว่างทางเข้ามีร้านขายเครื่องดื่มและอาหารให้เลือกหลายร้านเลยค่ะ ภายในตัวโรงแรมและห้องสะอาดมากค่ะ ส่วนใครที่ชอบผ้าเช็ดตัวแบบนุ่มๆควรพกมาเองนะคะ เพราะว่าผ้าเช็ดตัวที่นี่เขาค่อนข้างหนาและแข็งค่ะ ผ้าปูเตียงที่นี่เขาปูได้ตึงนอนสบายมากค่ะ ส่วนหมอนก็นอนสบาย เพราะว่าเขาไม่ยวบเลยค่ะ ข้อเสียของที่นี่ก็คือคอยร้อนเสียงดังมากๆเลยค่ะ อาจจะต้องพกที่อุดหูมานะคะสำหรับคนที่นอนยาก ไม่ต้องการเสียงดัง หากได้มานอนฮ็อปอินจังหวัดบุรีรัมย์แล้ว อย่าพลาดมาเดินตลาดซ้อกาวนะคะ ขับรถมาจากโรงแรม 10-15 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ที่จอดรถอาจจะหายากนิดนึง อาจจะเดินไกลหน่อยนะคะ ของกินก็มีให้เลือกเยอะค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วย อาหารที่นี่ถือว่ารสชาติดีเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนชาวบุรีรัมย์นะคะ
ของหวานเมื่อวานแล้วของเราเลยเต็มที่